สำหรับวันนี้เราก็ มาเรียนรู้ในเรื่องบทที่3นะครับ การเตรียมการทำโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้นะครับ ก็มีทั้งหมด4เรื่องนะครับที่จะให้พวกเราได้รับรู้ในวันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปเรียนรู้ทั้ง4เรื่องกันเลยก็ขออนุญาต สอบถามคลิปการสอนครั้งที่5นะครับ ที่ได้ มอบหมายพวกเราไปเขียนเข้าโครงงานเพื่อส่งคุณครูที่ปรึกษาของพวกเรา ไม่ทราบพวกเราได้ไปศึกษา ได้ทำได้ส่งแล้วยังครับ มีบางคนก็ส่งมาแล้วนะครับ บางคนก็ยังไม่ได้ทำ แต่ยังไม่ได้ทำวันนี้นะครับ ครูจะมีเนื้อหาที่จะให้พวกเรา ได้ไปศึกษา จริงจังนะครับ4เรื่องที่จะเรียนรู้ในวันนี้ก็ ประกอบไปด้วยนะครับ เรื่องที่1นะครับ เรื่องที่1ก็คือการวางแผน โครงงานว่าเราจะทำ สิ่งใดบ้างขั้นตอนการปฏิบัติเป็นอย่างไร นะครับ รวมทั้ง ระยะเวลานะครับ การเตรียม วัสดุอุปกรณ์นะครับสิ่งที่จำเป็นนะครับ ส่วนเรื่องที่2นะครับ ก็คือความหมายของการวางแผนนะครับ ก็หมายถึง เตรียมการสำหรับการปฏิบัติไว้ ล่วงหน้า ว่าโครงงานของเราเนี่ย จะประสบผลสำเร็จมากน้อยเพียงใดนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องที่3ที่พวกเราจะ เรียนรู้นะครับ เรื่องที่3ก็คือความสำคัญของการวางแผนนะครับ มีอะไรบ้าง ก็คือช่วยลดความไม่แน่นอนนะครับ ช่วยตรวจสอบความสำเร็จ ของโครงงานที่เราจะทำนะครับ ผู้ทำโครงงานจะต้องมีคุณธรรมในการทำงาน ที่สำคัญก็ต้องมีความปลอดภัยนะครับ ต้องประหยัดนะครับมีความรับผิดชอบอดทน ความสะอาดเรียบร้อยนะครับ โอเคต่อไปก็เป็น เรื่องที่ 4 กันเลยนะครับ เรื่องที่ 4 ก็คือ การวางแผนนะครับ การวางแผนขั้นตอนการทำโครงงานมีทั้งหมด5 เรื่องนะครับที่จะให้ นักศึกษาได้ศึกษานะครับ มีเรื่องอะไรบ้าง ไปดูกันเลยนะครับ เรื่องที่ 1 ครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการคิดเลือกหัวเรื่อง และการศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ เป็นการหาหัวเรื่องในการทดลอง ที่เราอยากรู้ อยากเห็นนะครับ รวมถึงการ ขอคำปรึกษาหรือข้อมูลต่างๆจาก คุณวุฒิที่เกี่ยวข้องนะครับ พูดได้ว่าหรือจากคุณครูที่ปรึกษาของพวกเราด้วยนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการเขียนเค้าโครงของ โครงงานนะครับ สองขั้นตอนแล้วนะครับ ไป ส่วนของขั้นตอนที่ 2 จะประกอบด้วยทั้งหมด ดูนะครับ ชื่อโครงงาน ชื่อโครงงานก็บอกว่าเราทำอะไร ทำกับใคร และก็เพื่ออะไร นะครับ เรื่องที่ 2 ก็คือชื่อผู้ทำโครงงานนะครับ ชื่อผู้ทำงานก็คือ ต้องระบุว่าผู้รับผิดชอบโครงงานนี้ มีกี่คนอันเดียวคนเดียวอันกลุ่ม 1 2 3 4 5 นะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือชื่อที่ปรึกษาของโครงงานนะครับก็คือผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆง่ายๆสั้นๆก็เอา คุณครูที่ปรึกษา ของนักศึกษานะครับ 1 ถึง 2 คนก็แล้วแต่นะครับ ส่วนหัวข้อที่ 4 ก็คือหลักการและผลนะครับ เหตุผลและความคาดหวัง ที่เราทำโครงงานในครั้งนี้ นะครับ คาดหวังอย่างไรไว้บ้าง ส่วนเรื่องที่ 5 ก็คือจุดมุ่งหมายและวัตถุประสงค์นะครับ สิ่งที่ต้องการให้เกิดเมื่อสิ้นสุดการทำโครงงาน นะครับ โอเคมีต่อนะครับ หัวข้อที่ 6 ก็คือสมมติฐานของการศึกษาโครงงานนะครับก็คือสิ่งที่คาดว่า จะเกิดเมื่อสิ้นสุดการทำโครงงาน นะครับ ขั้นที่ 7 ก็คือขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ ขั้นตอนการทำงานเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ สถานที่นะครับ 8 นะครับ ปฏิบัติโครงงาน ก็คือวันเวลา และกิจกรรมดำเนินงานต่างๆตั้งแต่ต้น จนจบกระบวนการการทำโครงงานนะครับ หัวข้อที่ 9 ก็คือ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ สภาพของผลที่ต้องการให้เกิดขึ้น ทั้งที่เป็นผลผลิตกระบวนการ และก็ผลกระทบนะครับ เรื่องที่10ก็คือบรรณานุกรม ที่จะประกอบไว้ในการทำงานก็คือเป็นชื่อของเอกสารข้อมูลเราได้รับมาจากแหล่งใดบ้าง นะครับ เรื่องที่2ก็เสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่3นะครับ การปฏิบัติโครงงานเป็นการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้นะครับ ไว้ในเค้าโครงของโครงงาน โดยจะต้องมีการจดบันทึก ข้อมูลต่างๆให้ละเอียดนะครับ และต้อง จัดทำอย่างเป็นระบบ มีความระเบียบเพื่อที่จะได้ใช้เป็นข้อมูล ต่างๆนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่4นะครับ การเขียนรายงานนะครับ ควรใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายนะครับ กระชับ ชัดเจนนะครับและครอบคลุมประเด็นสำคัญของโครงงานนะครับ โดยสามารถเขียนให้อยู่ในรูปต่างๆเช่น การสรุป การรายงานผล ซึ่งประกอบไปด้วยหัวข้อต่างๆเช่นบทคัดย่อ บทนำนะครับเอกสารที่เกี่ยวข้อง นะครับ ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับขั้นตอนที่5ก็คือการแสดงผลงานนะครับ เป็นการนำเสนอผลงานสามารถจัดได้หลายรูปแบบนะครับ เช่นจัดเป็นนิทรรศการ หรือทำเป็นสิ่งพิมพ์ การสอนแบบเพื่อนสอนเพื่อน ตามความเหมาะสมของโครงงานนะครับ ผมมีภาพให้ดูนะครับ นี่คือชิ้นงานของโครงงานนะครับ การทำที่นั่งจาก ยางรถยนต์นะครับนี่เป็นผลผลิต ด้านหลังก็เป็นโฟลว์ชาร์ตนะครับ การจัดนิทรรศการให้พวกเรา ได้ดูนะครับ สำหรับบทที่3นะครับเรื่อง การวางแผนการทำโครงงาน ก็ นำเสนอพวกเราไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็จะมอบ อ่านให้พวกเราไปทำใบวัดความรู้ ครั้งที่6ด้วยนะครับ นอกเหนือจากงานที่ได้ให้ไปแล้วนะครับ ค่อยไปทำมาเรื่องเดียวนะครับคือให้ผู้เรียนอธิบายการเตรียมการและการวางแผน ตามโครงงาน นะครับมาพอเข้าใจ ครูเชื่อว่าพวกเราหลังจากได้เรียนแล้ว นะครับคงจะทำได้ แน่นอนนะครับ นำส่งคุณครูที่ปรึกษา ของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปการสอนครั้งที่6ของครูก็ ขออนุญาตนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ